อันนี้ครับกินเที่ยวนอนออนไลน์ครับมาอีกครั้งครับกับการเข้าครัวที่สุราษฎร์ธานีที่เขาโซกครับ วันนี้เราจะมาชิมฝีมือของเชฟวิรัตครับ พรานปลาแห่งเขาโศกครับ วันนี้จะมาทำเมนูให้เรากินอีกหนึ่งเมนู ชื่อว่าเมนูอะไรพี่วิรัต
แกงพริกปลากด
แกงพริกปลากดที่ภาษาใต้แกงพริกปลากดนี่ถ้าเป็นภาษาบ้านเราเขาเรียกว่าอะไรภาคกลาง
พริกแกง
มัน ผัดผัดเผ็ดปะ
คล้ายๆกันครับ
นะแต่ว่าที่ไม่เหมือนกันคือพริกแกง
ไปทอด
ใช่
พริกแกงนี่พี่ทำเองหรือว่ายังไงพี่วิรัต
ก็ทำเองครับที่ทำที่บ้านครับ
อ๋อ
ใช้เครื่องบดครับผสมแล้วก็ใช้เครื่องบด
อ๋อนะ
ครับผม
นี่ครับ น่ากินมากครับผมเห็นเขานั่งบี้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 อยู่ผมก็เออพี่วิรัตทำอะไรอ๋อที่ไหนได้ก็คือบี้พริกแกงของ ของเป็นสุขของภาคใต้ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร
ครับผมแกงแกงพริกลองทอดทอดเครื่องก่อนครับ
อ๋อต้องทอดเครื่องก่อนตั้งน้ำมันให้ร้อน
ทอดทอดเครื่องให้คล้ายๆกับว่าเหมือนเหมือนพริกที่เขาคั่วไงให้มันหอมก่อนอะ
อืม
ให้มันหอมก่อน
โอ้ได้กลิ่นหอมจริงนะ
เดี๋ยวก็จะฉุน
อืม
<laughs> อย่าลืมจามเลยอะ <laughs> เนี่ยพยายามยืนเหนือลมไว้ตอนตอนที่เราทอดไงเดี๋ยวเราทอดเสร็จมันก็
อ๋อแล้วครับ เปิดหน้าต่างอ๋อครับได้ได้
คงไม่มีกลิ่นอะไรเพราะเราเติมน้ำนิดหนึ่ง หลังจากเราทอดแล้วเราใส่ปลาแล้วก็เราก็เติมน้ำ
อืม โอ้หอมมากเลย โอ้ถ้าใครมาอยู่ตรงใกล้ๆผมจะรู้เลยว่า กลิ่นหอมเตะจมูกเลยอะ นี่คือเวลาเราทอดเนี่ย
อืม
ต้องรอให้สุกให้เหลืองๆก่อนแล้วก็ค่อยใส่เครื่องเครื่องปรุงอย่างอื่นใช่ไหมพี่
ไม่ เดี๋ยว มันมันไม่ต้องเหลืองเกินหรอกแค่แค่มันสุกให้มันดูเหมือนว่าพริกที่เราคั่วแล้วอะหรือว่าพริกที่ทอดแล้วอะ
อืม
ให้มันมันให้มันมีกลิ่นหอมนิดหนึ่งเวลามัน เราใส่ปลาเราใส่อย่างอื่นมันจะชวนรับประทานนิดหนึ่งมันจะมีกลิ่นหอมเนี่ย
ครับ
เห็นไหมหอมเครื่องขึ้นมาแล้ว
อ๋อหอมมากๆนะ อุ้ยหิวอีกแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
<coughs> ฉุนฉุน
มันจะเริ่มฉุนแล้ว
อ้าวเราอยู่ไกลนะครับเดี๋ยวดูพี่ก็ ใส่ <coughs> เครื่องปรุงอื่นไปด้านนอกครับผมย่างปลากันไปแล้ว คือพี่ก็เอาปลาชะโดย่างหนึ่งตัวพี่ย่างปลาอะไรบ้างวันนี้
ผมย่างปลาชะโดกับปลาแรด
อ๋ออย่างละตัวนะ
ครับผม อย่างละตัวครับ
เดี๋ยวดู
เพราะว่าเราอยู่กันแค่สี่คน
ใช่
ผมว่าน่าจะพอสองตัวเนี่ย
โอ้ยเหลือ เหลือได้จริงๆนะ
อือฮึเริ่มมีกลิ่นใช่ไหม นิดหนึ่งเนาะ
อันนี้ปลาอะไรพี่ที่ใส่ไป
ปลากดครับ
ปลากดนะ ใช่ตัวที่จับได้เมื่อเช้าไหม
ใช่ครับตัวนี้คือตะข่ายครับ
อ๋อนี่ครับตัวที่ติดตะข่ายนะเมื่อเช้าถ่ายให้ดูแล้ว
อือฮึ
น้องรู้กันไหม
สุดเลย
ผมว่าน่าจะปลาเลยว่า
ไม่เป็นไรพี่เอาตามสบายตามพี่เลย ผมอุดจมูกแล้ว ต้องใส่น้ำเปล่าด้วยใช่ป่ะตามสำหรับ
ใส่ครับ ตอนนี้มันกำลังจะหมดกลิ่นที่ว่าฉุนแล้ว
อืมแกงพริกปลากด
มันกลายเป็นหอมแล้ว
อืมจริงๆด้วยแสดงว่าพี่ก็ทำบ่อยจนรู้เลย โอ้โห
ทีนี้ก็รอให้มันเดือด
อันนี้ไม่เหมือนกับแกงเหลืองเมื่อวานใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เหมือนกันครับ
แต่พริกแกงนี่เหมือนกันไหม
ไม่ไม่ไม่เหมือนครับ
อืมไม่เหมือนนะ
คนละอย่างเลยครับ
โอ้โหเหลืองน่ากินนะ ว้าว
โอเค
โอ้โหถ้าเกิดได้มารู้จักพี่เจเดพี่รัตนี้สบายใจครับอิ่มแน่นอน
เดี๋ยวรอ รอให้มันเดือดก่อน
อร่อยด้วย
แล้วรอให้เดือดก่อน
รอให้เดือดครับตอนนี้ก็รอให้เดือด
ก็เดือดแล้วก็เติมเครื่องปรุงนิดๆก็โอเค
ใช้เวลานานไหมพี่เวลารอนี่คือเร่งไฟได้ตามปกติ ปกติต้องใช้ไฟอ่อนไฟแก่
ต้องใช้ไฟอ่อนครับต้องใช้ไฟอ่อนก่อน
อืม
เพราะว่าตอนที่เราทอดเครื่องเนี่ยถ้าเราใช้ไฟแรงเกินมัน มันร้อนเกินแล้วก็เครื่องมันจะไหม้
อืม
เครื่องแกงมันมันมันจะไหม้
อืม แต่ผมบอกก่อนนะหลายคนที่เพิ่งมาดูคลิปนี้อาจจะไม่รู้ว่าเวลาคนที่นี่เขาทำกับข้าวเขาต้องใส่ไฟฉายที่หัวครับเพราะว่าไม่มีไฟ นะเขาใช้แสงโซลาร์เซลล์ในการ เสียบชาร์จแบตทำนู่นทำนี่ครับทอทงโทรทัศน์ไม่เห็นพี่เขามีเลย
ไม่มี
<laughs> ไม่มีนะ
เพราะว่าเราไฟน้อยไงหม้อเบ็ดผมลูกเล็กด้วยแต่ถ้าหม้อเบ็ดลูกใหญ่ มันก็โอเคแต่ตอนนี้ใช้ลูกเล็กอยู่
อืม
แล้วก็วันนี้ฝนตกด้วยก็เลยพลังงานชาร์จโซลาร์เซลล์มันน้อย
น้อยนะ
ผมก็เลยไฟก็เลยน้อย
อืมโอ้นี่ครับ คนที่อยู่ที่นี่ต้อง
เพราะว่าพายุเข้า
อืม
พายุเข้าอย่างนี้มันมันมีฝนก็เลย ไม่ค่อยมีแสงแดด
อืมคนที่อยู่ที่นี่ต้องธรรมชาตินะแต่ว่าผมชอบธรรมชาติมากสุดยอดแล้ว เงียบสงบได้บรรยากาศฟังเสียงพวกนกพวกตัวไอ้นั่นตัวไอ้นี่ร้องครับก็รู้สึกโอ้โห มันคนละอย่างนะถ้าเกิดผมอยู่ในเมืองก็รถยนต์วิ่งผ่านรถเครื่องวิ่งผ่านโอ้ยนกหู แกงเริ่มเดือดแล้วครับ
ถามว่าการดำรงชีวิตมันคนละอย่างนะครับถามว่าสบายไหมสบายคนละอย่างแล้วแต่คนชอบ
อืม อืม
เริ่มแล้ว
โอ้เหลืองมันชักหอมอะหอมมากแล้ว
เติมรสดีนิดหนึ่ง
อืม
ผมจะไม่ใส่ผงชูรสเพราะมีรสดีแล้ว
อืมดีครับพี่ นี่ครับแกง โอ้โห ปุดปุดปุดแล้วครับใส่รสดีไปแล้วครับ
อ่าปกติแกง เขาจะใส่เกลือมาแล้วแต่ว่าเขาใส่ไม่เยอะเพราะว่ามัน บางคนเขาไม่กินเค็มบางคนเขาก็กินเค็มไงแต่ผมเนี่ยกินเค็มนิดๆผมก็เติมน้ำปลานิดหนึ่ง
อืม เอาได้พี่เอาเลยเอาสูตรพี่อะ
โอเคนะ โอเคเติมน้ำปลากาติดใจ เค็มดี
<laughs> กาติดใจ
กาติดใจโอเคครับเสร็จครับ
เรียบร้อยนะ
ครับผม
อันนี้คือปิดแล้วตักใส่ชามเลยนะ
ได้เลย
โอเคครับพี่เอาเลย พี่ตักเลย ผมจะรอดูเนี่ย เดี๋ยวดูหน้าตาตอนใส่ชามว่ามันน่ากินขนาดไหน
นะ
อ๋อ ใส่ชามนะ นี่ ตักแล้วครับ ว้าว โอ้โห เจ้าพระคุณหนึ่งช่องดูสี โอ้ น่ากินมากครับ พูดไปน้ำลายก็ไหลไป โอ้ ตายแล้ว มื้อนี้อิ่มอร่อยอีกครั้งหนึ่งครับ กินท่ามกลางกองไฟที่ตั้งอยู่ด้านหน้า อือหือ เยี่ยมครับนี่ครับ
โอเคครับ
เรียบร้อยครับ กินที่นอนอร่อยกับอันแน่ทัวร์ครับ ขอบคุณคุณเชฟวิรัตมากเลยครับ ที่อุตส่าห์ทำอาหารใต้อร่อยๆให้ผมได้กินได้ดูอีกแล้วนะครับ โอ้โห นี่ครับ ดูหน้าตา โอเค เรียบร้อย ขอบคุณมากครับพี่
คนนี้ปิดไว้
เรียบร้อยครับปิดแล้ว โอเคครับ
โอเค
นี่ครับ ดูโลโก้อันแน่ทัวร์ก่อนไปครับ พิมพ์ ยูทูบ ดอท คอม สแลช เอ เอ็น เอ โอ เอ็น ที โอ ยู อาร์ เอส นะครับ แล้วท่านก็ได้เจอกับอันแน่ทัวร์ครับ ดูหน้าหน่อย เพิ่งจะกลับมาจากดำน้ำยิงปลาครับ ก็ติดตามได้ครับ เข้าครัว ไป